สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูกล้วยไข่เชื่อมครับ เป็นเมนูขนมไทยที่อร่อยแล้วก็หาทานได้ยากอีกเมนูหนึ่งนะครับ เพราะว่ากล้วยไข่เนี่ยมันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ เลยไม่ค่อยมีใครนำมาทำเป็นขนมให้เราทานกันนะครับ ที่จริงแล้วเมนูนี้ทำง่ายมากๆนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อยมากด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งความเหนียวหนึบ ความหวานความมันแล้วก็ความหอมของกล้วยไข่ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำสำหรับแช่กล้วยนะครับ เราใช้น้ำเปล่า1ลิตร แล้วก็เกลือ1ช้อนชาครับ ต่อไปเราใช้กล้วยไข่นะครับ ที่ห่ามๆนะครับ มีสีเขียวมากกว่าสีเหลืองนะครับ ประมาณ10ลูก ใบเตยประมาณ5ใบนะครับ น้ำตาลทราย 250 กรัม น้ำเปล่า 500 มิลลิลิตร น้ำตาลปี๊บ 100 กรัม ต่อไปเป็นน้ำกะทิสำหรับราดหน้านะครับ ใช้น้ำกะทิ 200 มิลลิลิตร แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำน้ำเปล่าผสมกับเกลือนะครับ เอาไว้สำหรับแช่กล้วยนะครับ กล้วยของเราจะได้ไม่ดำนะครับ ต่อไปเราก็ปอกกล้วยนะครับ กล้วยที่เราใช้นะครับ จะเป็นกล้วยห่ามนะครับ สีเขียวเนี่ยมากกว่าสีเหลืองนะครับ เพราะว่าเราจะได้กล้วยที่ไม่เละนะครับ ถ้าใครชอบกล้วยนิ่มๆเละๆหน่อยก็ใช้กล้วยที่มีสีเหลืองมากกว่าสีเขียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมกันนะครับนำน้ำใส่ในหม้อทองเหลืองนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบเตยลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับ เราก็ตักใบเตยออกนะครับ ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ จากนั้นเรานำกล้วยที่แช่น้ำเกลือใส่ลงไปเลยครับ เราจะใช้เวลาเชื่อมประมาณ10นาทีนะครับ ระหว่างนั้นเพื่อนๆต้องคอยกดกล้วยให้จมน้ำเชื่อมด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ กล้วยมันจะได้สุกเสมอกันนะครับ ต่อไปถ้ามันมีฟองนะครับ เราต้องช้อนฟองออกด้วยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆนะครับ กลิ้งกล้วยให้มันสุก โดนน้ำเชื่อมทั่วๆนะครับ กล้วยจะได้สุกเสมอกันนะครับ พอครบ10นาทีแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้านะครับ ใส่ใบเตย ใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็ใส่เกลือครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้กะทิแตกมันนะครับ คนจนกะทิเดือดนะครับ เราก็ปิดไฟนำมาราดกล้วยได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกล้วยมาเรียงบนจานนะครับ จากนั้นเราก็ราดด้วยน้ำเชื่อมไป1รอบนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิอีก1รอบนะครับ น้ำกะทินะครับ มันจะมีความมันแล้วก็ความหอม แล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับ ตัดกับความหวานของกล้วยเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ แต่รับรองว่าเราจะได้กล้วยเชื่อมอร่อยๆไว้ทานกันแน่นอนนะครับ รสชาตินี้จะแตกต่างจากกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าไปเลยนะครับ เพราะกล้วยไข่เนี่ยก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะครับ แล้วก็มีความเหนียวหนึบที่แตกต่างจากกล้วยชนิดอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยห่ามๆนะครับ ลองเอามาทำเป็นเมนูนี้ดูนะครับ รับรองว่าได้ความอร่อยที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ